สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำดีมีรวยเวทีรวยสำหรับคนทำดีนะคะ วันนี้เสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ ก่อนอาหารเที่ยงนะคะ 2 คนนี้มาประจำการเช่นเคยนะคะ คุณวันดีวันเมธางกูลค่ะ
ค่ะ
และดิฉันสิริพรนิยมทรัพย์สิริค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อนอาหารเที่ยงแบบนี้เรามีเสพเรื่องราวของการเพิ่มเงินในกระเป๋าแล้วก็ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยอาจจะมีเงินเหลือเป็นล้านเลยนะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
เป็นรายการที่ให้แง่คิดนะคะ หลายคนเนี่ยเงินเหลือเป็นล้านเนี่ยมาแบ่งบ้างได้ไหม
ค่ะ ก็คุณก็ลงพื้นที่ไปตั้งเยอะแล้วนะคะ
<laughs> อ๋อ
ลองไปขอจากแบ่งจากพี่ๆเกษตรกรสิ
ใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะโฆษณาชวนเชื่อไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเกษตรกรที่จะพาไปแนะนำในช่วงที่2นะคะ
ค่ะ อืม
เป็นเกษตรกรที่รวยเงินล้านจริงๆ
ค่ะ
อือหือ
และช่องทางการติดต่อสื่อสารกับทำดีมีรวยของเรานะคะก็คือ Facebook ผ่านทำดีมีรวยนะคะก็คือเข้าไป
ค่ะ
Facebook แล้วก็ search คำว่าทำดีมีรวยก็เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทางรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นการแนะนำติชมรายการหรือว่าการเสนอแนะเกษตรกรคนเก่งแนะนำร้านอาหารอร่อยๆหรือว่าบุคคลที่เป็นต้นแบบมีแง่คิดดีๆในการประกอบชีวิตในการดำเนินธุรกิจนั่นเองนะคะก็แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับช่วงแรกของรายการเราในวันนี้นะคะก็ช่วงอร่อยดีทั่วไทยวันนี้พาไปไม่ไกล
ค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพนี่เองค่ะ
อยู่กรุงเทพนี่เอง
ค่ะ
สบายเลย จบรายการดิฉันไปอีกแน่นอน <chuckles>
ค่ะคุณสิริพรเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่ตามไปทุกร้านเลยนะคะก็สำหรับร้านที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะก็คือคั่วไก่แสนสถานค่ะร้านนี้อยู่ตรงตลาดอมรพันธ์อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะคะต้องบอกว่าเขามีแง่คิดไอเดียที่แตกต่างเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่แตกต่างจากคั่วไก่ทั่วไปเนื่องจากว่าก็มีการตกแต่งเป็นแนวก๋วยเตี๋ยว ฟิวชั่นนั่นเองนะคะ
ฟิวชั่นค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีสเต็กต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาประกอบโอ้โหแล้วก็วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเขาก็แตกต่างจากที่อื่นด้วยก็ทำให้ร้านอาหารแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะจากคนในชุมชนละแวกนั้นหรือว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียนี่แหละในการแนะนำสินค้าแนะนำร้านของตัวเองแล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยท่านผู้ชมคงอยากรู้จักกับร้านอาหารแห่งนี้แล้วนะคะสำหรับคั่วไก่แสนสถานไปดูบรรยากาศของร้านสักนิดหนึ่งนะคะว่าจะน่านั่งกันสักขนาดไหนก็นี่เลยค่ะคั่วไก่แสนสถานนะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงยัน 3 ทุ่มของทุกวันเลยอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปว่า ร้านแห่งนี้นะคะ วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เตาถ่านค่ะ แล้วก็จะผัดแบบแห้งๆนะคะ ไม่มีมันเยิ้มๆโอ้โห บางคนแบบกลัวอ้วนใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วถ้ามันเยิ้มๆมาแบบนี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นแนวคิดของการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบแห้งๆ แล้วก็ใช้เตาถ่านในการปรุงประกอบอาหาร เส้นก็จะไม่ไหม้เกรียมๆมานิดนึง มีกลิ่นหอมของเตาถ่านแน่พอจัดเป็นฟิวชั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อา
หลายคนก็โอ้ยทำไมมันน่าทานแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ธรรมดาที่ไหนร้านนี้ มีแนวบวกผสมสเต็กเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นสเต็กหมูสเต็กเนื้อ หรือว่าปลาแซลมอนนะคะ ก็มีหลากหลายเลยสำหรับเมนูของที่นี่นะคะ ก็หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอก็จะเป็น คั่วไก่หมกเนื้อปูค่ะ
โอ้โฮ
ไข่หมกเนี่ยอย่างที่หลายคนเขาบอกว่าโอ้ไข่หมกคืออะไรเขาก็จะมีไข่ คล้ายๆไข่ลวก
ค่ะ
แล้วก็ไปหมกอีกทีหนึ่งเอาเส้นตักเข้ามาหมกให้ไข่นั้นสุก
อ๋อ หมายถึงว่าโปะลงไปบนไข่อ๋อ
โปะลงมาเลย ก็จะได้รับความมันๆของไข่
ค่ะ
อีกนิดหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกว่าโอ้ขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าแนวคิดร้านอาหารแบบนี้มาได้อย่างไรลองไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ที่มาของคั่วไก่แสนสถานเนี่ยก็เกิดจากชื่อ username ของ Facebook นะคะเขาก็ใช้ติ๊งแมนแสนสถาน
อืม ค่ะ
แล้วเริ่มด้วยคุณติ๊งหุ้นส่วนคนแรกที่เป็นคนคิดสูตรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กแล้วค่ะเขาเป็นคนชอบชิมแบบอยากชิมอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการกินทั้งนั้นตังหงิดนะคะแบบอยากมากแล้วก็แถวบ้านเขาเนี่ยก็จะมีคั่วไก่ที่อร่อยอยู่ร้านหนึ่งแล้วเขาบอกเขาฝังใจมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
จนได้พอโตขึ้นเรียนจบแล้วก็ได้ลองทำเรื่อยๆกับเพื่อนๆแล้วก็บอกให้อยากให้เพื่อนๆได้ชิมพอได้ชิมของอร่อยแล้วรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นได้ชิมบ้างเพราะ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างที่มาเนี่ยเกิดความอยากอย่างเดียวเลยแล้วตั้งใจทำจริงๆ
อืม เกิดจากความชอบความอยาก
ความต้องการอยากจะแบ่งปันอยากจะให้คนอื่นได้ชิมด้วย
ความต้องการ อืมค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นคั่วไก่แสนสถานเพราะตัวเองเขาชอบก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเจอรูปแบบที่แตกต่างด้วยเห็นมีแบบเป็นไข่หมกด้วย
ใช่ค่ะไข่หมกจริงๆเป็น signature ของที่นี่เลยก็คือเป็นตัวเด่นเป็นพระเอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือ หลังจากที่เราผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะนะคะ
ค่ะ
เราก็จะ แหวกไข่ตรงกลางเข้าไปนิดนึงนะคะใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วรีบหมก
อืม
เอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหมกไข่เพื่อให้ความรสสัมผัสและความกลมกล่อมยังไม่ทันสุกดีนะคะก็จะเหมือนกับยางมะตูมเขาเรียกยางมะตูมตัวนี้จะเพิ่มความมันเข้าไปอีกให้คั่วไก่
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ แหมฟังคุณเปิ้ลเจ้าของร้านบรรยายสรรพคุณบรรยายเมนูอาหารต่างๆแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะคะอยากให้ท่านผู้ชมลองไปดูเมนูแต่ละเมนูที่ถ้าไปคั่วไก่แสนสถานีแล้วไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับการสั่งมาลองชิมลองไปดูเมนูเหล่านั้นกันค่ะ
ตัวนี้ ของร้านเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไข่หมกค่ะ
ค่ะ อืม
เป็น ความมันจากอาหารจากข้างในตัวนี้เป็นพระเอกของร้านนะคะเป็นตัวแนะนำเลย
ค่ะ ค่ะไม่พลาดอย่างยิ่งสำหรับการต้องสั่งมาลองชิมเลยนะคะสำหรับ
ถูกต้องค่ะ
คั่วไก่ไข่หมกซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นไข่เป็นตะนีตะนีเนี่ยแหละหมกอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะเพิ่มความมันให้กับรสชาติอาหารขึ้นไปอีก
ค่ะ อืมค่ะเมนูถัดไปเลยจานนี้เลยโอ้โฮอลังการงานสร้างมากๆเลย
เป็นคั่วสเต็กกุ้งแม่น้ำค่ะ
ค่ะ
ความพิเศษของเราคือเราใช้ กุ้งแม่น้ำสดๆเลยที่เราไปรับมาจาก
ค่ะ ค่ะ
สะพานปลา
โอ้มีเรียกได้ว่าสดใหม่จริงๆนะคะแล้วก็ดูแบบว่าตัวโต๊โต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปกติอะนะคะเราจะใช้ในราคาปกติที่เราขายอยู่นะคะเราใช้ประมาณ6ตัวโลนะคะอย่าง
อืม อืม
แต่ว่าในที่ร้านเนี่ยเราจะ up size ด้วยก็คือไซส์พิเศษถ้าลูกค้ามาสั่งเนี่ยจะได้ประมาณ2-3ตัวโลนะคะต่อ 1จานค่ะ
อื ม อืม โอ้โฮหัวมันกุ้งนี่
ใช่ค่ะแบบหนักหนักมันกุ้งมากๆเลยถ้า
อื ม
คนที่เป็นแฟนกุ้งแม่น้ำนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดจานนี้นะคะจะเสิร์ฟพร้อมกับไข่ลวกออนเซ็น
ก็ อื
นะคะ
ม
เมื่อเวลาทานเนี่ยอยากให้คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเราจะได้เวลาทานเนี่ยจะได้รสสัมผัส
ค่ะ
ความอิ่มเอมในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
ไม่เหมือนใครแน่นอนสำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะคะสำหรับจานนี้ล่ะคะ
รับประกันค่ะ อันนี้เป็นคั่วสเต็กเนื้อโคขุนค่ะ
อืม
จานนี้นี่ก็แนะนำ
ค่ะ
ห้ามพลาดอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าเรามีสูตรการหมักที่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ค่ะ อื มจะนุ่มๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะและจานนี้ล่ะคะคนที่ชอบทานปลานี่ก็ไม่ควรพลาดสั่งเลย
จานนี้เป็น ใช่ค่ะอันนี้เป็นคั่วสเต็กแซลมอนนะคะ
ค่ะ อลังการงานสร้างจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะได้รสสัมผัสของไข่ออนเซ็นไข่ลวก แล้วก็คลุกเคล้าไปกับเส้นใช่ไหมคะก็ท่านผู้ชมก็สามารถลองได้นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่นี่นะคะแล้วก็เหล่านี้เป็นเมนูแนะนำถ้ามาหลายๆคนนี่สั่งมาลองคนละนิดคนละหน่อยแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะแชร์กันได้เลย
แชร์กันได้เลยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะลองมาทานนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แสนสะท้านเนี่ยต้องมายังไงคะ
คั่วไก่แสนสถานอยู่ที่ตลาดอมรพันธ์นะคะอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็
ค่ะ อืม
ถ้ามาจากเส้นพหลโยธินนะคะผ่าน รัชโยผ่านเมเจอร์รัชโยธิน
ค่ะ
พอถึงสี่แยกเกษตรเนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าซอยซ้ายมือเลยตรงตลาดอมรพันธ์เลย
อืม ซอยที่ติดกับแยกเลยนะคะแล้วก็เข้ามาปุ๊บหาที่จอดปั๊บมาที่
ซอยที่ติดกับแยก ร้านคั่วไก่แสนสถานได้เลยค่ะ
ร้านได้เลย ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมมาลองจริงเพราะว่าเขามีไอเดียที่แปลกและแตกต่างแล้วก็ใครที่เป็นคอก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่แล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ ดู ดูออกจะเป็นฟิวชั่นโทษนะคะดูออกจะเป็นฟิวชั่นแต่ว่าเป็นฟิวชั่นที่อร่อยมากๆแล้วก็คนไทยยังถูกปากคนไทยอยู่เสมอค่ะ
สูตร อืม อืม ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำในวันนี้ค่ะ
เป็นไงคะ ดูแล้วน้ำลายไหลไหมคุณสุริพร
โอ้โฮเห็นแล้ว นอกจากน้ำลายไหลแล้วดิฉันรู้สึกว่าแบบเขาจัดวางแต่ละอย่างเนี่ยองค์ประกอบของแต่ละจานได้สวยงามมากมิน่าเมื่อกี้ถึงเห็นแบบว่าคนที่ไปรับประทานหลายคนต้องยกมือถือขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปนะแล้วก็เดี๋ยวนี้แหมเฟซบุ๊ก Instagram เอยอัปกันเข้าไปนะค่ะแหมใครถ่ายรูปแล้วรับประทานแล้วแชร์มาที่หน้าเพจทำดีมีรวยของเราด้วยก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ ได้เลยโดยเฉพาะถ้าแวะไปทานอีกรอบหนึ่งนะคะ
อา ใช่ค่ะอยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงเพาะได้ขายดีกันต่อค่ะ